เอาข้าวให้ไก่ค่ะ มาจ้ะ เอาข้าวให้ไก่ เลี้ยงไก่บ้านก่อนที่จะลงทุ่งนานะคะ มาจ้ะ มาเอาข้าวให้ไก่ ไก่จะกินข้าวแล้วไป <laughs> ไก่น้อยไม่กล้ามาแล้ว ไก่ใหญ่เยอะเกินไป ไปอยู่ในป่าป่าพุ่นบัดนี้ ป่าป่าเอากุ๊ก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  ป่าเต็มเลยพอดี บ่ทันได้ถาง เดี๋ยวสิได้ถาง กุ๊ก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  หญ้าขึ้นเต็มบ้านเลยพี่น้อง โอ้ ต้องคอยใบหญ้าออกเต็มเลย สวนครัวเราก็เต็มไปหมดด้วยหญ้า กิน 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 หมดเกลี้ยงกระป๋องแล้ว บ่ทันได้เก็บฮอดอันรังไก่แต่มื้อวานจ้ะ ไก่ลูกเจี๊ยบ เหลือจักโตล่ะ หกโต อีกสองตัวไปไสน้อ <laughs> อีกสองตัวไปไส ก็จะมีกาเนาะ มีนกกา บินมาหยุมเอาสิ เพิ่นก็ไปเลยเด้ เป็นกาตัวใหญ่ๆ น่ะ เป็นกาเป็นแร้งค่ะ เป็นกาเป็นอีแร้ง เพราะว่าตรงนี้ก็ป่าทึบไป ไก่เพิ่นก็จะไม่ออกไปกินไกล เพราะว่าเพิ่นมีลูกเจี๊ยบๆ เพิ่นถ้าเห็นนกกาบินมา เขาจะพาลูกหลบซ่อนตามพุ่มไม้ หรือว่าวิ่งเข้าในบ้าน ตรงนี้ก็เป็นคอกวัว วิ่งเข้ามาในบ้าน ก็พาลูกไปหลบ ไม่งั้นก็ให้ลูกไก่เล็กๆ แม่ก็จะหมอบลง ลูกก็จะบินเข้าไปใต้ปีก แม่ก็จะเอาปีกครอบไว้เนาะ เพราะว่าอีกาอีเหลียวจะมา ยกเอาบินไปเลยนะคะ เป็นบ้านออกสิอยู่ในป่าแหน่ บ่มีคนอยู่เนาะค่ะ ก็ไปสร้างรายได้ตอนกลางวัน กลางวันก็ปล่อยไก่ไว้คุ้ยเขี่ยกินตามดินไปนะคะ ก็อยู่ตรงนั้นเนาะ ไก่น้อยกับแม่ลูกไก่ ลูกไก่เจี๊ยบ ลูกไก่เจี๊ยบ เหลือหกโตค่ะ ปงออกมาแปดตัว บางทีก็ให้เพิ่นนอนตามธรรมชาติ บ่ได้ขังเนาะ บ่ได้ใส่ซุ่มใส่ครอบขังไว้ ก็อาจจะมีแมวป่าก็เป็นไปได้ อีกทางหนึ่งก็มีแมวป่า เวลาเพิ่นลูกเพิ่นหลายตัว ปีกเพิ่นคลุมไว้ตอนนอนเนาะ อาจจะไม่มิด แมวป่ามาเห็นก็อาจจะมาคุบไปกินอย่างนี้เนาะ เป็นสัตว์ป่านั่นแหละ เป็นแมว ก็มาคุบไก่น้อยๆ ลูกเจี๊ยบไปกินได้ ก็เลยเสียหาย ก็เลยเห็นไก่น้อยเนาะ ขอบพระคุณพี่น้องค่ะ ที่มาเป็นกำลังมาช่วยเลี้ยงไก่บ้าน บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ ไปทุ่งนาด้วยกันเลยค่ะ